ดร.ชญาดา ธนวิสุทธิ์ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ พร้อมด้วย ดร.นันทา ทองทวีวัฒนะ อาจารย์ภาควิชาศึกษาทั่วไป GE คณะศิลปศาสตร์ อาจารย์ศศิธร ทัศนานัย อาจารย์พิเศษ อาจารย์วรรณศิริ ตั้งพงศ์ทิติ ผู้ช่วยหัวหน้าภาคศึกษาทั่วไปคณะศิลปศาสตร์ จัดการประกวดอ่านภาษาไทยสำหรับนักศึกษาต่างชาติขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาชาวต่างชาติได้แสดงความสามารถด้านภาษาไทย และทักษะการอ่านไทยได้อย่างถูกต้อง และคาดหวังว่างานนี้จะทำให้ภาษาไทยได้รับความสนใจและทำให้นักศึกษาต่างชาติศึกษาภาษาไทยเพิ่มมากขึ้น เพื่อประโยชน์ในการติดต่อสื่อสารในด้านต่างๆต่อไป
ผู้คน ความจำเป็นในการใช้ข้อมูลจำนวนมากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและความแม่นยำ ซึ่งทำให้เกิดคำถามมากมายถึงความรับผิดชอบโปร่งใส นอกจากนี้การใช้ AI อย่างรับผิดชอบ ยังช่วยลดโอกาสการเกิดปัญหาความไม่พอใจจากกลุ่มผู้ความสามารถในการแข่งขันและโอกาสในอนาคตอีกด้วย ขอบคุณ
การต่างๆ ที่ได้รับการแบบ